ตาเขาเปลือกตาเยอะนะ แต่ตาเขาไม่เศร้านะ
ก็คือความรักดี โอ้ ดีจริงเลยนะ
คนเนี้ยน่ะ หน้าผากดูเลยเริ่มเรียนก็เหนื่อยแล้วกลายพอเรียนสักพักมันสะดุด
อืม
เออแล้วก็ต้องหาเงินเรียนเอง
โอ้โฮ
คือตรงตรงตรงอยู่แล้วช่วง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 วัยเด็ก
เออต้อง
ถ้า ถ้าจะให้ดีก็คือหนังตาตรงนี้ก็ควรจะน้อยลงแล้วก็ให้ตาเฉียวขึ้น
ใช่
โอเค
เปลี่ยนเลย จากโดนหลอกเราไปหลอกเขาเลย
หนูรวยเลยใช่ไหม
จริงๆฮะ
หนูรวยเลย ปรับโหงวเฮ้งรับปีใหม่กับปีงูเล็ก สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับอาจารย์หนุ่ยนะคะ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์หนุ่ยนะคะก็เป็นเหมือนอ่าผู้ดูดวงนะคะให้กับดารามากมายและรวมถึงกับนักธุรกิจอ่าดังๆต่างๆ
อ่าใช่ใช่
มากมาย วันนี้เป็นเกียรติมากๆที่หมอแตมนะคะได้อยู่กับอาจารย์หนุ่ย
นี่นี่อย่าอย่าเพิ่งไปพูดเยอะมาก ทำหน้าหรือทำโหงวเฮ้งเนี่ย ให้เข้ากับยุคมันต้องปรับเรื่องตาก่อน ตากับหน้าผาก ยุคใหม่นี้เขาบอกว่า ถ้าเป็นภาษาโหราศาสตร์หรือต่างๆเขาบอก ต้องไหว้พระอ้วนเทพอ้วนนะ เพราะฉะนั้นถ้าเอามาเกี่ยวกับโหงวเฮ้ง
อา
อ่า เราก็ต้องมีหน้าผากโหนกจำใสก่อนนะ ให้ดูเนียนเนี่ยอย่างนี้เข้ายุคเลย
อา
อ่า พระอ้วนเทพอ้วนหน้าผากโหนกหน้าผากอูม
โอเค คือหน้าผากต้องโหนกนูน
น้องโหนกนูน
ต้องเรียบ
ใช่
แล้วก็ห้ามมีรอยขรุขระ
ใช่แล้วแล้วพอมาถึงดวงตาเนี่ย
โอเค
ดูให้ดีอย่าพยายามหนังตาตก
อ่าแล้วแล้วอย่างคิ้ว คิ้วต้องยังไงดีตกเอ้ยแบบว่าเดี๋ยวนี้เขาฮิตแบบคิ้วตรงอะแบบเกาหลีอะอาจารย์ว่ายังไงดีๆไหม
ก็ เอาง่ายๆทำคิ้วให้รับกับรูปหน้า
โอเค
รับกับตารับกับหน้าผากจะดีกว่า
อ่าก็ต้องดูเป็นเคสเคสไป
เออ บางคนจะหวังตามทำตามกระแสอะแต่มันไม่ได้ทุกคนน่ะเพราะฉะนั้นมันต้องทำศัลยกรรม
อ่า
Filler โบท็อกอะไรแล้ว แต่ให้รับกับรูปหน้า
อ่า
มันจะโอเคกว่า
แล้วถ้าเป็นช่วงต่อไปคือช่วงกลางหน้าตรงเนี้ยหน้าแก้มกับจมูก
อ่า
คร่าวๆควรจะมี
อันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้คือเนินรับทรัพย์
ลักษณะยังไง อ่าแปลว่าคือห้ามยุบใช่ไหมถ้าเนินรับทรัพย์เนี่ย
ใช่ อันนี้คือเนินรับทรัพย์
โอ้โห
เนินตรงนี้แห้งเมื่อไหร่ เงินไม่เข้า พอพอเนินรับทรัพย์มา มันก็ต้องดูอีก ให้มันให้มันเข้ากับรูปหน้าตรงนี้ ไม่งั้นมันรับเสร็จเงินมันไหลออกหมด
อืม อะเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆแล้วเนี่ยรับทรัพย์ตรงนี้ถ้าเราเราโอเคมีเนินสูงแต่อยู่ตรงอยู่อยู่มันวุบมาอย่างเงี้ยเรียวไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องปรับคือคือคือเอารวมแล้วมันต้องปรับให้เข้ากับรูปหน้า เพราะฉะนั้นหมอ่น้อยคนหรือหมอศัลยกรรมน้อยคน
อา
ที่จะทำแล้วให้กับเข้ารูปหน้าได้ ผมเพิ่งเจอหมอแตมนี่แหละ
เพราะว่าโดยส่วนตัวเราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า Harmonize Lift ด้วยก็คือเป็นการทำให้ทุกอย่างมัน harmony กันสมดุลสมมาตรกันใช่คือจะจะเป็นคนที่เวลาทำหัตถการให้คนไข้จะไม่ได้ตามใจคนไข้มากคือเรารับฟังคุยกันเจอกันตรงกลางให้ทุกอย่างมันดู harmonize ดูสมสมดุลมากที่สุด
ต้อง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 อย่างนั้น
อ่า
ไม่ใช่เราจะเน้นไปจุดใดจุดหนึ่งส่วนใดส่วนหนึ่งมันไม่ได้
โอเค
ทำกลับกลายทำดี เดี๋ยวไม่กลับเสีย
อ่า
อืมบางคนหาเงินโอ้ยฉันมีโนโหนกดีนะ คนหาฉันเยอะนะ อะไรนะ ไปค้าขายก็ดีนะ ตาสว่างใครก็นั่นนะ แต่พอถึงเวลาเงินไม่เหลือต้องไปแบกรับภาระ
อ่า ก็คือตรงนี้ห้ามแบบ
นี่ตรงเนี้ย ตั้งแต่ครึ่งนี้มาคือภาระ
อ่า ครึ่งล่างจมูกลงไปคือภาระก็ควรจะควรจะควรจะโค้งมนให้มัน
เออคือภาระ ก็ก็ดูตามรูปหน้าไล่ตามรูปหน้า
อ่า
ปรับหน้าให้เข้ากับโครงหน้าของตัวเองจะดีที่สุด ไม่ต้องไปเน้นอะไรส่วนใดส่วนหนึ่งอะไรมากเกินไปหรอก
อ่า โอเค
เออสำคัญเลย เอาเอา pattern เลย หน้าผากต้องโหนก ตาต้องเบิงนะอ่าสันจมูกกับจมูกต้องรับกันแต่มันมีบางคนก็อยากจะได้จมูกงงนะ
โอเค อ่า ดีไม่ดีเนี่ย
อ่า เอ้ยอยากถ้าเป็นผู้หญิงได้ผลเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจมูกยังไงนะ ต้องยังไงนะคะ
จมูกมันจมูกมันแหลมมาหน่อยมันก็เรียกเป็นปลายติ่งใช่ไหมใช่ปะ
ไปติ่งเหรอยังหนูไม่ยังหนูติ่งไหม
ไม่รู้ ฮะไม่
ยังหนูติ่งไหมถ้าไม่ติ่งหนูจะฉีดเลยวันเนี้ย
ไม่ค่อย เขาก็ต้องต้องติ่งนิดนึง
ต้องเอาอีก เลิศคือถ้าเปลี่ยนสามีไม่ได้ฉีดติ่งที่จมูกนะคะ อย่างน้อยเผื่อเขารวยขึ้น
อ่าเขาเรียกว่าจมูกตรงนี้มันจะมันจะจะพุ่งมานิดนึงอะ
อ่ะก็คือเหมือนฉีดให้ไปพุ่งไปนิดนึง
เออน่าไปพรุ่งนี้เขาเรียกทำอะไรหวังเป้า หวังเป้าหมาย
โอเค อ่ะแล้วถ้าสมมติปากปากเนี่ย ควรจะแบบปากบนปากล่างควรจะเท่ากันไหมหรือยังไง
ที่จริงอะปากบน เดี๋ยวนี้เขาปากกระจับนะ
อ่า ปากบนกระจับแล้วก็เขาคิดปากล่างใหญ่กว่าปากบนนิดเดียว ไม่แต่ไม่ใหญ่
ยังพอได้ยังพอได้แต่บางคนเนี่ย
ยังพอได้อยู่ อ่า
ปากบนไม่มีเลย
อ่า
ปากล่างใหญ่กว่าก็ไม่ดีอีก
ก็ไม่ดีอีก
เออเพราะว่าถ้าปากล่างใหญ่กว่าเนี่ย ถ้าเป็นค้าขายนะจบเลย
อืม
เออ มันจะถ้าเป็นพวกเซลล์พวกอะไรนะเขาจะต่อรองจะซิกแซกอะไรจะพูดไม่เก่งอะ่ะ
อ่าโอเค
เออ หากินลำบากอะ่ะ
ก็คือต้องควรจะเอ่อปากทั้งปากบนปากล่างคือต้องใหญ่นิดนึงเนาะ
ใช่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 
โอเค แล้วก็เมื่อกี้ที่
เออ แล้วและและสำคัญอย่าให้มีร่องเขาเรียกร่องน้ำหมากนะ
ร่องตรงนี้ใช่ไหม
เออเอออย่าให้มีอย่าให้มี
ขมับห้ามตอบร่องแก้มห้ามมี แก้มตอบก็คือไม่ได้ ที่สำคัญคือถ้าหน้าแก้มมีแล้ว
ใช่
แล้วตรงนี้หายเนี่ยก็คือ
ไม่ได้ไม่ได้
หาได้เยอะแต่ใช้ออกหมดโอเคฟิลเลอร์ช่วยคุณได้ปรับรูปหน้าต่างๆ ด้วยฟิลเลอร์ให้หน้าเต็มหน้าอิ่มได้นะคะ
ใช่ใช่
รวมถึงอ่าใช้เครื่องต่างๆ เพื่อยุบไขมันตายกหางตาหางคิ้วไม่ให้ตาเศร้านะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็เอ่อเติมหน้าแก้มด้วยฟิลเลอร์ แล้วก็ปรับรูปตรงนี้ด้วยฟิลเลอร์ได้เช่นกันนะคะ รวมถึงปากอยากเอ่อให้อิ่มก็ฟิลเลอร์เช่นกัน แล้วเดี๋ยวก่อนคืออย่างหน้าเนี่ยมันควรจะเรียบเนียน glow ใสไหม
เอาแน่นอนสิครับ
ก็คือถ้าโหงวเฮ้งที่ดีก็ควรจะ
เออหน้าต้องหน้าต้องใสดิคนเรา first impression อยู่แล้วจะไปไหนมาไหนอะหน้าเศร้าหมองใครอยากติดต่อการค้าด้วยล่ะ
อาเพราะ อา เพราะฉะนั้นก็คือต้อง เอ่อ ถ้าจากภายในเราก็มี IV drip เนาะ คือฉีดวิตามินบำรุงผิวเข้าไป หรือว่าจะเป็นงาน Skin Quality ต่าง ๆ ก็จะมีแบบหลาย ๆ ตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น Juvelook Gupta Radiesse นะคะ ก็คือเป็นการแบบฉีดเพื่อให้แบบผิวดีขึ้นทั้งหมด โอเค อา วันนี้ไหน ๆ มาแล้ว ลองเป็นแบบว่าเคสตัวอย่างแล้วกัน
ได้ได้
เป็นจากเอ่อ
อ่ะ
น้อง ๆ เอ่อ ที่ทำงานอยู่ที่บริษัทเนาะว่า เอ่อ ควรจะปรับรูปหน้าปรับตรงไหนบ้าง แล้วก็ถ้าปรับแล้วเนี่ยจะดีขึ้นยังไงบ้างเนาะ โอเค
มาใครจะอยากโดนลองยาก่อนคนแรกมา
อามาเลย
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสัดี
บสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะเชิญเชิญเอาเลยไหมเอาเลยไหม
อา ๆลองดู
อาจารย์ช่วยดูหน่อยครับว่าผมเนี่ยถ้าผมจะทำเนี่ยผมต้องเติมอะไรตรงไหนบ้างครับ
คนเนี้ยน่ะ หน้าผากดูเลย เอาอันแรกเลยหน้าผากเลยอันนี้เริ่มเรียนก็เหนื่อยแล้ว
อ๋อ นอกจากวันนี้จะได้รู้เรื่องว่าเราควรปรับอะไรแล้วคือแอบดูดวงเบา
เออ เพราะว่า
ๆ
หน้าผากเนี่ย
อืม
ตอนแรก ๆ นะ ก็ว่าจะเรียนให้มัน อ่า ครอบครัวหรือว่าจะส่งจะเรียนให้มันดีๆนะกับกลายพอเรียนสักพักมันสะดุด
อืม
อ่าแล้วก็ต้องหาเงินเรียนเอง
อ๋อใช่
โอ้โฮ
ตรงตรงตรงอยู่นะช่วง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 วัยเด็ก
เออต้องต้องลงมาเรียนเนี่ย ถึงประมาณยี่สิบกว่าเนี่ย ต้องหาเงินเรียนเอง ตอนแรก ๆ มาช่วงแรกๆสิบกว่า หรือประมาณเนี้ยพ่อแม่ก็ส่งดีอะไรดีหรอก
อืม
พอเริ่มมากูไม่ไหวแล้ว มึงไปหาเงินเรียนเองเถอะ
อันนี้ไม่มีการรู้ข้อมูลใด ๆ หรือไม่รู้วันเดือนปีเกิดนะ
ถูกไหม
ถูก
เจอแค่หน้า
ดูแค่หน้าผากอย่างเดียวเลย
ช่วงช่วงช่วงประมาณมหาลัยใช่จะจะจะต้อง
ใช่รู้ไหม
อ้อ
ต้องหาทุน
ต้องกู้เงินเรียนเองอะไม่มีใครช่วยต้องช่วยเหลือตัวเองเพราะตรงนี้ตอบหน่อยนูนตรงมาตรงนี้ตอบหน่อย
อาเหมือนกับที่บอกเมื่อกี้ ก็คือ
เออ
ช่วงหน้าแก้มเต็ม แต่ตรงนี้ต่อ
ใช่ตรงนี้มันลงหน่อยไงใช่ไหมเสร็จปุ๊บมันมันมันยุบลงไปเนี่ย
โอเค อา
แล้วมันโด่งขึ้นมา
ตรงจมูก
เขาเรียกลงทุนแล้วก็ไม่ได้เงินคืนน่ะ เนี่ยอย่างเนี้ย อ่า ไปทำธุรกิจไม่ดี เป็นคนเชื่อใจคนมากเกินไปอ่ะ
อืม
เออ โดยสายตานะ ว่าฉันคิดถี่ถ้วนดีแล้ว หรือฉันอ่านตำราเยอะแล้ว
อา
ศึกษาเยอะแล้ว แต่โดนอยู่ดี อืม
ก็คือถ้าปรับตรงนี้จะ อือ ทำให้เขาลดความใจกว้างลงไหม?
มันแก้หมดเลยแก้ทั้งหมดเลย
ก็คือแก้ตรงนี้นิดเดียว ช่วยไปทั้งหมดเลยทุกเรื่อง
ใช่ใช่แล้วก็ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง
อา
หมอคิวพร้อมใช่ไหมครับ
พร้อมค่ะ จัดเลยค่ะ
ต้องจัดเดี๋ยวต้องเติมตรงนี้ก่อนเลย
แค่นั้นเองแค่
เป็น
อย่างแรก
นั้นเอง
real case เลย โอเค
แค่นั้นเองนะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องเมย์ของเรานะคะ ก็เดี๋ยว
ค่ะ
ให้อาจารย์ดูนิดหนึ่งว่า โหงวเฮ้งตรงไหนที่ควรจะปรับ ปรับแล้วเป๊ะแล้วปังเลย อะ ตรงไหนบ้าง?
อ่ะ อันนี้นะ โครงหน้าเนี้ย เสียที่ดวงตา
อา ดวงตาเป็นไง คือดูเศร้าเหรอ?
คือเปลือกตาเนี่ย เปลือกตามันหนา
ก็คือช่วงบริเวณนี้
ใช่
ที่ดูหนา ก็เลยดูตกไปด้วย
ใช่ ดูตกไปหน่อย
โอเค ดูเศร้าไหม?
แล้วเขาเรียกว่า เศร้าแล้วก็ทำให้โดนหลอก
อืม
อืม
โอเค ก็คือถ้าถ้าจะให้ดีก็คือหนังตาตรงนี้ก็ควรจะน้อยลงแล้วก็ให้ตาเฉี่ยวขึ้นโอเค
ใช่ เปลี่ยนเลย จากโดนหลอกเราไปหลอกเขาเลย
หนูรวยเลยใช่ไหม
จริงๆฮะ
หนูรวยเลยใช่ไหม
มันไม่ค่อยคิดอะไรมาก ไม่ค่อยหวังผลอะไรมาก เออ โดยโดยโดยที่หน้าผากบ่งบอกว่าเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็
อืม
แล้วก็ดวงตาเขาเป็นอย่างนี้เลยดวงขี้น้อยใจ
ขี้น้อยใจด้วย
เออ ก็ก็ไปทำตาหรือยกหางตาให้หน่อยก็ใช้ได้แล้ว จากจากโดนเขาหลอกเราหลอกเขาได้เลยอ่า
อะถ้าเป็นตรงช่วงบริเวณตาตรงเนี้ยหนังตาตรงเนี้ยถ้าอยากให้ไขมันมันยุบลง ถ้าสมมติยังไม่อยากผ่าตัดเนาะแล้วก็ยังอายุไม่ได้มากเกินไป ก็ทำเป็นพวกเครื่อง RF ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Thermage Oligio ก็คือจะยุบหนังตาตรงนี้ได้ แล้วก็บวกกับพวกพลังงาน HIFU เพื่อให้ตรงนี้มันยกขึ้น ตามันก็จะดูเศร้าน้อยลง หรือบางคนอาจจะเอ่อถ้าไม่กลัวเข็มก็เป็นการร้อยไหมบวกกับการฉีดโบท็อกซ์ยกตรงนี้ได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็หรือจะเป็นการฉีดฟิลเลอร์ก็ได้ด้วยฉีดเข้าไปใต้ตรงนี้ก็จะช่วยยกได้ แต่ว่าถ้าสมมติในเคสที่อายุเยอะๆ แล้วอยากให้ตาตรงหนังตาตรงนี้มันดีขึ้นแบบชัดเจนก็อาจจะเป็นการศัลยกรรมเขาเรียกว่า sub brow lift นะคะก็คือจะเอ่อกรีดตรงนี้เนาะตัดหนังออกไปแล้วก็เย็บขึ้น ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับน้องออก graphic designer สวยสุดสวยของเราเนาะอะอาจารย์ว่าเป็นยังไงบ้างโหงวเฮ้งตรงไหนดีตรงไหนต้องปรับบ้าง
อันนี้หน้าผากดี
อะหน้าผากดี อ่าช่วย zoom in เข้ามาเลยนะคะ ก็คือต้องโค้งมนอย่างนี้เนาะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีความขรุขระใช่ไหมที่อาจารย์บอกเนาะ
แต่ตาเขาเปลือกตาเยอะนะ แต่ตาเขาไม่เศร้านะ
อ่าก็คือความรักดีโอ้ดีจริงเลยนะยิ้มขนาดนี้ต้องดีอยู่แล้วแหละใช่ไหม
เห็นไหม แล้วก็ทำอะไรเนี่ยเขามีเป้าหมาย
โอเค ดูจากตรงไหนคะ
จมูก
จมูกอย่างนี้คือเรียกว่ารับกับหน้าไหม
รับกันนะ
ไม่ต้องปรับแล้วเนาะ
เขามีเป้าหมายไม่ต้องปรับ ไม่ต้องปรับอะไรมาก
อ่าแล้วส่วนหน้าแก้มล่ะเป็นยังไง
เออ นะ
เนินรับทรัพย์ที่อาจารย์บอกตรงต้อง
เออ ใช้เงินเก่ง
อ่าเหลือเก็บไหมอย่างงี้
นิดนิดหนึ่ง
อุ
เออ แต่ถ้าจะเป็นถ้าหน้าแบบนี้เขาเรียกว่า
้ ย
เอาเงินของคนอื่นใช้ แต่เงินตัวเองเก็บ
อ่ายิ้มอย่างนี้จริง จริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะดูตรงไหนที่บอกว่าเอาเงินตัวเองอ่าคือตรงนี้เขาถือว่ารับกัน
ตรงนี้เออ ตรงนี้เขารับกัน
ก็คือโอเคก็คือต้องมีดกนูนเนินรับทรัพย์ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ต้องโค้งมนแบบนี้ไม่ต่อบเนาะห้ามห้ามตอบใช่ไหม
เออใช่ ใช ใช่ใช่ แล้วเขาก็คางแต่คางเขาเนี่ย
โอเค
มันใช้เงินไม่ค่อยเหลือ
ใช้เงิน ถ้าอยากใช้เงินแล้วมีเหลือเก็บ
ต้องเติมนิดนึง
เติมให้มันยาวลงมาเหรอหรือว่ายังไง
นิดหนึ่งเออให้ก็ก็ดูตามหมอแหละให้มันยาวขึ้น ยืดขึ้นนิดนึงอะ
อะแล้วก็คือถ้ามองดูด้านข้าง
คางคางสั้นนิดนึงนี่จะมองครับ
อ่า คางมันหดเข้ามา
เออขดเข้าไปไง
อ่ะก็คือควรจะเติมให้มีโปรไฟล์พุ่ง ก็เติมฟิลเลอร์ให้มีโปรไฟล์พุ่งไปข้างหน้าเพื่อที่แบบ
นิดหนึ่ง
จะได้มีเงินเก็บมากขึ้น
ใช่ใช่
เดี๋ยวลองมาดูกันถ้าตรงนี้อยากให้มันดูพุ่งออกมา แล้วก็ดูรับกับใบหน้าก็คือใช้โปรแกรมฟิลเลอร์ด้วยเทคนิค Harmonize Lift ของหมอนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูนะว่าถ้ามีโอกาสได้เติมน้องเขาแล้วเนี่ย ก็อาจจะขอ recap สัมภาษณ์ว่าแบบมีเงินเก็บจริงหรือเปล่านะคะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องออมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์หนุ่ยด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ